เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พี่ดูดิ โอ้โห เยอะแยะตะแปะไก่กา คือเต็มไปหมดแล้วรถเต็นท์ผม ทำไงดี ลูกค้าครับ รู้รู้ใจกันอยู่ รู้มือกันอยู่ ชุดใหญ่ต้องออกแล้ว ต้องออกชุดใหญ่อีกแล้ว คืนแน่นอีกแล้ว โอ้โหลงไม่กี่วัน ทีนี้มาแน่นอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ ทุกท่านครับ ตั้งสติและเลือกซื้อได้เลย อยากได้คันไหน โอเคไหม คันแรกของเราในวันนี้ครับ คือ Mazda สอง Skyactiv ตัวดีเซล ตัวท็อปสุด ปี สองพันสิบห้า คันนี้โคตรสวยเครื่องดีเซลครับ ตัวถังไม่มีชนหนักมีความท่วม สภาพสวยสดไร้ที่ติ ไม่มีแม้แต่รอยขนแมวแม้แต่ชิ้นเดียวภายในภายนอกใหม่เอี่ยมเหมือนรถใหม่ป้ายแดง วันนี้ผมจะลดราคาทีมงานเปิดรถครับผม อย่าช้า เอาดูอีกรอบหนึ่งครับ ระหว่างรอกุญแจครับผม ทีมงานไม่เปิดกุญแจเราเดินดูจนกว่าทีมงานจะติดกุญแจได้ เอาไว้ครับทีมงานไว้ครับที่จะเปิดภายในลูกค้าดูเพราะว่าคันนี้ สภาพสวยสุดๆ สวยจัดๆอ้าวครับเชิญครับช่างภาพแพนเข้าไปฮะเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บแดงนะครับขีบด้วยแถบสีแดง มีพวงมาลัย multifunction หน้าจอสองดินจอยสติ๊ก control พวงมาลัยกดปุ่มสตาร์ท push push start smart entry อ่ะพี่ครับดูฮะใหม่ไหมใหม่ใหม่ไม่ใหม่ดูเบาะหลังด้วยอ้าว ดูให้ครบ เอาให้หมดลูกค้าครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายเป็นสิบคัน มาไวไปไวมาทำราคาโปรโมชั่นเลยละกัน อย่ารอช้า อย่ารีรอ คันนี้ Mazda สอง Skyactiv ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงราคา เจ็ดแสนไปปลายตัวท็อปสุดวันนี้ เจ็ดแสนไปปลายหันครึ่ง หันครึ่งเหลือ สามแสนไปปลายสามแสนไปปลายวันนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาให้ลูกค้าเต็มคาราเบลสามแสนเก้าไม่ขายสามแสนห้าไม่ขาย วันนี้ผมจะขายในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าครับสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละหกพันไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแม้แต่บาทเดียว ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวแล้วก็เจ็ดครับ ใครที่รับเงินสดใครที่ติดแท็กมาหาเราวอเชคามีทางออกครับ ใครอยากได้โทรมาเลย ขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม